นิทานอีสปเรื่องต้นเพน นักเดินทางสองคนเดินอยู่ท่ามกลางแสงแดดยามเที่ยงวัน พวกเขาพยายามหาต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขา เพื่ออาศัยพักใต้ร่มเงา ขณะที่กำลังเอนกายหลบแดดอยู่ใต้บังอันน่าร่มรื่น พวกเขาก็เห็นว่ามันคือต้นเพลน ต้นเพลนเนี่ยช่างไร้ประโยชน์เสียจริง หนึ่งในนั้นพูดขึ้น ลูกผลใดๆก็ไม่มี แถมใบไม้ก็ร่วงลงมาอีก ทำให้พื้นสกปรกเต็มไปหมด เจ้าสิ่งมีชีวิตไร้สำนึก ต้นเพลนพูดขึ้นทันที พวกเจ้าเอนกายอาศัยอยู่ร่มเงาของข้าอยู่ตรงนี้ ยังมีหน้ามาพูดว่าข้าไร้ประโยชน์อีก ช่างอกตัญญูซะจริง โห ท่านเทพจูปิเตอร์ พวกมนุษย์สมควรได้รับความกรุณาไหมนี่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกรุณาอันประเสริฐสุดของเรา มักได้รับการชื่นชมน้อยที่สุดเสมอ